สวัสดีครับวันนี้มาดูนะครับ ผมลงเป็น ความรู้หรือ ลงเพื่อให้ศึกษาดูนะครับเนื้อ สำริดนะครับผมของงั่ง ที่มัน เนื้อหาที่สวยๆจริงๆนะครับ อันนี้ไม่ได้ชี้บ่งว่าแท้นะครับ หรือเก๊นะครับแค่ให้ ศึกษาเป็นเนื้อหานะครับโดยเฉพาะในกลุ่มเราเท่านั้นนะครับผม นี่ครับ ดูรายละเอียดครับ มีการถูกใช้งานมานะครับ นี่ นี่ครับหน้าหน้าผากจะสึกๆนะครับแต่ความคม นะครับความคมของตา จมูกก็ยังเห็นนะครับปากก็ยังเห็น นี่เป็นคราบ ถูกเหงื่อถูกออกซิเจนนะครับพวกคราบ น้ำคราบเหงื่ออะไรที่เข้าไปเกาะ จะเกิดเป็นสีฟ้าๆนะครับผมนี่ ดูครับโลหะ เก่าๆนะครับผม สภาพนี่ครับการใช้งาน ห่วงเขานะคนคนที่ใช้มาก่อนนะครับ ก่อนคนที่ผมได้มาอีกเขาน่าจะตัดนะครับตั้งนาน ดูสภาพรอยตัดคือเป็นสภาพเก่านะครับเก่าแล้วนานแล้วนะครับผม นี่ครับ โดนสัมผัสที่หัวนะครับความละเอียดความสวยงาม ดินก็มีเหลือนะครับดินนี่แข็งมากเลยครับผมเก่ามากด้วย นี่เป็นดานไปแล้วนะครับเป็นหินเป็นดินดานไปแล้ว คือความเก่าของมันนะครับจะมีสาขาวๆขึ้น นี่ด้านในนี่คือโดนน้ำนะน้ำเข้าหรือ คราบเหงื่อคราบอะไรเข้าไปนี่ทำให้เกิดเป็นกรด ออกไซด์นะครับนี่ เป็นคราบเขียวๆนี่ครับ โลหะผสม หลักๆของโลหะพวกนี้นะครับคือทองแดงกับดีบุกนะครับผม ทาง วิทยาศาสตร์เขาก็เรียกทองเหลืองนะครับแต่บ้านเราจะเรียกสำริดนะครับผมเพราะว่ามันมีหลายอย่างผสมเข้าไปนะครับ หลายโลหะทำนี่การหล่อโบราณมันจะละเอียดนะครับ การหล่อโลหะให้เข้ากันละเอียดได้ขนาดนี้ก็ใช้เวลา นะต้องมี พพิธีกรรม หรือวิธีการนะครับผมที่ ที่ ทุกวันนี้ไม่สามารถทำได้ครับเนี่ยเราไปเทียบเคียงกันได้นะครับกับของที่เขาทำมาใหม่นะครับผม ดูนิ้วครับนิ้วคมนิ้วใหญ่นะครับนิ้วใหญ่ คมลึกเห็นได้ชัดตามนิ้วมือ ร่องขานะครับผม นี่ พิมพ์นี้เรียกโล้นนะครับผม โล้นปากขีดนะครับแล้วก็ขาตรง นี่ขาตรงนี้จะตรง นี่ผมลงไว้เพื่อให้ได้ ได้ดูนะครับเนื้อสำริด องค์นี้ก็ขายไปแล้วนะครับ ขายไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว อ่า น่าจะส่งของได้พรุ่งนี้นะครับผม นี่ครับ วันนี้ก็มาลงเพื่อให้เพื่อนๆสมาชิกในกลุ่มนะครับผม อ่า กลุ่มเราคนอาจจะไม่เยอะนะครับ ไม่เป็นไรครับ ผมไม่เน้นคนเยอะนะครับ เน้นคนที่เล่นหลักการเดียวกันนะครับ ต้องการหลักการ ในการมองแบบสวยงามนะครับ คือของสวยงามนะครับ ไม่ต้องไปพูดถึงแท้หรือเกนะครับ ผมไม่การันตีหรอก อ่า เอาเป็นว่าดูแล้วการันตีกันเองนะครับผม อ่า ในใจผมมีแล้วแท้หรือเก๊ครับ นี่ครับ ถ้าได้สภาพแบบนี้คือโอเคนะครับ โอเค อ่า สายตาทุกคนโอเคนะครับผม